นิทานเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวหลายชีวิตของคนในหมู่บ้านหิมะ ผ่านการมาเยือนของนักเขียนสาว ที่ปะปนไปด้วยตำนานและเรื่องเล่ามุปาฐะ ภาพยนตร์ที่ทับซ้อนทั้งชีวิตคนเป็น คนตาย และวิญญาณ
แต่สองเราคิดจะเดินร่วมทาง
ตัวตัวหนังที่จะทำแต่ว่าเหมือนเข้าเข้าใจว่าเหมือน เหมือนเหมือนเราไปเห็นภาพคอ collage ของสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาสะสมอยู่ตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจดนตรีที่เขารู้สึกว่าเออมัน มันน่าจะเป็นแนวทางของหนังนะอะไรเงี้ยเออสีแบบนี้รูปแบบนี้นะฮะเออคือเอามาแปะแปะแปะรวมๆกันก่อนเพื่อที่จะให้เห็น อารมณ์ใช่ไหมเออเออหรือว่าหรือ ไอไอ footage เมื่อกี้เนี้ยมันมันมามันมาเป็นมาอย่างไร หรือว่ามัน มันจะ มันจะ บ่งบอกอะไรถึงหนัง
หรือเรื่องต้นฉบับของคุณแดนอลันแล้วครับ คืออย่างที่ วิดีโอ present ตอนแรกที่คุณแดนอลันก็พูดถึงว่าเรื่องที่คุณแดนอลันเขียนออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น บทหนังที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์ ชื่อเรื่องว่าความเศร้าของภูตผี ซึ่งตรงนี้
หรือว่าคือไอไอ ไอคลิปเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยมันก็คือจะเป็น ความทิศทางหรือความสนใจของเราแต่ละคนเนี่ยแล้วเราก็เอามาแปะขยำเหมือนเอาดินน้ำมันสีสีมา ปั้นปั้นปั้นแปะแปะรวมกันไว้ก่อนอย่างนี้เนาะซึ่งเมื่อกี้คือหมายว่าความสนใจของเคคือไอ เจเล่บิวตี้หรือโฆษณา ผู้หญิง หกเจ็ดคนที่เต้นไปเต้นมาเลยนะซึ่งถ้าเอาไปรวมกับแดนอรัญก็คง <laughs> คงประหลาดมาก
คือเอ่อในในในส่วนเนี้ยมันจะมีส่วนที่เป็นนิทานต้นเรื่องอะไรเงี้ยครับมันจะเป็น มันก็จะมาจากประวัติก่อนที่เราคิดมาแล้วทีนี้แต่ละคน เติมเข้าไปของผมมันจะเป็นช่วงพวก พวกหนังไทยเก่า ดาวพาไฟหายตัวไปในป่า อะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำให้มัน ไม่เหมือนจริงนะฮะโดยโดยโดยที่ สามารถถ่ายที่กรุงเทพก็ได้แล้วเราบอกว่าเป็นหมู่บ้านหิมะเป็นชายแดนไทยโรมาเนีย หรืออะไรก็ได้ที่มันจะเป็นอะไรลักษณะนั้นก็มันก็เหมือนว่าแบบทุกอย่างมันจะผ่านเหตุการณ์ผ่านเหตุการณ์ในช่วงนั้นหรือก่อนจากนั้นแต่ว่าไร้กาลเวลาคือแบบว่า เด็กแว้นแต่งท่อในสมัยนี้ก็อาจขี่ไปเจอเหตุการณ์พฤษภาทมิฬได้นี่
ก็
วันนี้
มีรายละเอียด ให้นะครับในทั้งใน บล็อกใน Facebook แล้วก็ที่หน้างานนี้นะครับก็
เชื่อว่ามันพัฒนาได้อีกเยอะ
เป็น อะไรครับบัญเลขบัญชีแล้วก็
จะรีบส่งประกวดหาตังค์วะ
สถานที่อยู่ติดต่อสำหรับผู้ที่ อยากจะให้การสนับสนุนทาง ทางด้าน ตัวเงินส่วนแต่จริงๆเราก็ต้องการความช่วยเหลือทุกอย่างทั้งทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือซึ่งบางคนอาจจะมีกล้องที่ที่เป็นมืออาชีพ แล้วก็อาจจะมีใครที่อยากจะช่วยเหลือทางด้านแรงงานอะไรเงี้ยก็
นี่ค่ะมีหนึ่งคนแล้วค่ะ
ก็ลองสมัครหรือเข้ามาคุยกันได้เพราะว่าคิดว่าน่าจะ มันก็จะเป็นความอบอุ่นที่ดีเพราะว่าทุกคนก็
จริงๆแล้วมันได้เงินเยอะนะคะ
สามารถจะทำความรู้จักแล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไป แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ทิ้งท้ายไว้รู้สึกว่า คือตอนนี้เรานอกจากมีหนังโดมิโนแล้วเราก็จะมีวรรณกรรมโดมิโนด้วย ก็โดยจะใช้ต้นเรื่องอันเดียวกันนะครับของคุณแดนอรัญเนี่ยมา มาเป็นตัวต่อต่อเรื่องโดยที่ จะมีนักเขียนอีกสามคนมาเขียนเป็นตัวหนังสือวรรณกรรมก็อาจจะมา ก็คงจะออกมาเป็นในรูปเล่มของตัวหนังสือ จะจะเป็น คิดว่าในเวลานี้คงจะสามคนเขียนก่อนนะครับก็ ก็ ดีไม่ดีอาจจะพิมพ์ออกมาเป็นเล่มเป็นเห็นเป็นตัวงานก่อนหนังเองซะอีกขอบคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ รวม ทั้งนักทำหนังนักเขียน รับเชิญต่างๆที่อุตส่าห์สละเวลาแล้วก็ มาช่วยเหลือเรานะครับขอบคุณ ห้องสมุดวิลเลียมวอร์เรนจิมทอมสันเฮาส์นะครับขอบคุณเจี๊ยบกิติยาแล้วก็ครูอุบดีแล้วก็สมาชิกทีมงานของ ห้องสมุดวิลเลียมวอร์เรนทุกท่านแล้วก็ผู้ชมนะครับก็ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจกันนะครับ